อดปอดของเราเป็นอวัยวะที่กรองทุกอย่างเลยจากการหายใจถ้ามันมีสารเคมีมันก็เคลือบหมดเลยปอดก็จะแย่แล้วก็เกิดการอักเสบของเนื้อปอดแล้วก็หลอดลมหลอดลมก็จะผลิตเสมหะพอผลิตเสมหะแล้วเสมหะอุดหลอดลมแล้วก็ต้องเหนื่อยสิเราต้องหายใจแรงขึ้นเหมือนน้องที่มาโรงพยาบาลเขาก็มีอาการเหนื่อยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยขนในในทางเดินหายใจของเรามันจะมีขนโบกพัดเสมหะนะครับถ้าเกิดเราสูบบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยสารเคมีมันจะทำลายขนนี้ทั้งหมดเลยทำให้ไอ้ตัวขนในหลอดลมของเรามันไม่โบกพัดเสมหะมันก็เลยอุดอุดอยู่ในหลอดลมอุดทั้งหมดเลยขยายออกมาก็เนี่ยถุงลมเรามันเป็นกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋อแบบนี้เสมหะจะเต็มไปหมดเลยแล้วอากาศมันจะเข้าไปได้ยังไงนี่คือสิ่งที่อันตรายมากๆเมื่อสารเคมีต่างๆอยู่ในปอดมันก็สามารถล่องลอยมาในกระแสเลือดของเราได้เส้นเลือดเรามันจะโอบปอดอยู่ทั้งหมดนั่นแหละครับพอสารเคมีมามันก็แย่งจับกับออกซิเจนร่างกายเราก็ขาดออกซิเจนร่างร่างกายเราก็เหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิม จะเห็นว่าเราจะใช้แรงมากขึ้นในการหายใจใครที่ใช้บุหรี่มานานๆนะครับก็จะทำให้เกิดอันตรายเมื่อเราสูบบุหรี่เข้าไปเรานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกและเจ็ดแค่นี้สารเคมีจากการสูบมันจะวิ่งขึ้นสู่สมองส่วนหน้าใช้เวลาแค่เจ็ดวินาทีในการที่นิโคตินจะวิ่งขึ้นสู่สมองและไปทำลายแม้กระทั่งเส้นเลือดในสมองตัวเนื้อสมองเองนะครับแล้วมันก็ยังทำลายระบบต่างๆทำให้เส้นเลือดของเรามีการเปลี่ยนแปลงกระตุ้นเส้นเลือดหัวใจหัวใจทำงานหนักกว่าคนปกติทำให้เกิดเป็นโรคหัวใจเส้นเลือดที่เคยโล่งกับหนาตัวขึ้นกระตุ้นต่างๆทำให้เลือดไหลช้าลงเมื่อเลือดไหลช้าลงไปไม่ได้สมองเรารอเลือดอยู่ขาดเลือดไหมครับได้เลือดน้อยลงเราก็อาจจะแย่ได้มีความดันสูงได้นะครับเส้นเลือดในสมองแตกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนี่คืออันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ยังกระตุ้นเซลล์ต่างๆในร่างกายให้ผุดและงอกมาเป็นเนื้องอกเนี่ยมะเร็งเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นปอดเป็นหลอดอาหารเป็นกระเพาะอาหารมะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชายซึ่งจะทำให้เกิดอันตรายได้สารพัดอันตรายที่เกิดขึ้นสามารถที่จะควันตัวนี้ที่เราพ่นออกไปไปสู่น้องของเราไปสู่พ่อแม่ของเราหรือพ่อแม่ของเราสูบแล้วก็ควันมาสู่เราเราก็เหมือนคนสูบบุหรี่เราเรียกว่าบุหรี่มือสองเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนเราพ่นควันอยู่ในห้องน้ำเรานั่งอยู่ในอีกห้องหนึ่งแล้วควันสามารถลอยมาได้เราก็เหมือนคนที่สูบบุหรี่เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยการสูบบุหรี่มือสองก็เป็นอันตราย พอๆกับคนที่ได้รับบุหรี่หรือในบางวิจัยคือได้รับมากกว่าคนสูบด้วยเพราะว่าพ่นออกมาพ่นออกมาแล้วเรารับเต็มๆเลยอยู่ในห้องที่ปิดมิดชิดหรือบางคนนั่งอยู่ในรถพ่อสูบหรือลูกสูบเราโดนน้องน้องก็ได้รับอันตรายแม้กระทั่งสารเคมีถ้าเกิดเราสูบไปแล้วมันเกาะอยู่ตามผ้าปูเก้าอี้แล้วเราเอามือไปสัมผัสแล้วเราก็เอามือมาครอบปากหรือดมสูดเข้าไปตรงนี้เราเรียกว่าบุหรี่มือสามเลยนะตอนนี้ก็คือสารเคมี จะเห็นว่าเด็กเล็กๆวัยคลานกระตอกกระแตะวัยกำลังเดิน ถ้าพ่อสูบบุหรี่ บุหรี่จะติดตามโซฟา เด็กคนนี้เอาเข้าปากแล้วก็สูดหายใจเข้าไป เด็กแค่วัยต่อแตะตรงนั้น ก็กลายเป็นคนสูบบุหรี่และได้รับสารนิโคตินและก็สารเคมีเข้าไป จะเห็นว่ามันมีพัฒนาการของบุหรี่ไฟฟ้าเยอะมากนะนักเรียนนะจากรุ่นที่เป็นเหมือนบุหรี่เลย กลายมาเป็นมองไม่ออกเลย